สวัสดีครับตอนนี้ฮะเราอยู่กันที่ตะขบบาร์นะครับกับอากาศนะฮะ22 องศา นะครับผม เดี๋ยวกุญแจรถกูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยกุญแจหาย แป๊บนึงกุญแจรถหาย รอข่อยด้วย เอากุญแจหายไปไหนวะ เอากุญแจหาย เอ้ยกุญแจรถกูหายไปไหนวะใครแกล้งกูวะเนี่ย เอากุญแจรถหาย แกล้งผมเหรอ ได้แกล้งมาเอาดีๆกุญแจหายไปไหนวะ เอากุญแจหายจริงๆนะเนี่ย โอ้ใครแกล้งผม อยู่กับพี่เคนแหละไม่มีใครเอาไปหรอก ไม่ได้เหรอ เอากุญแจหายไปไหนอะ
จริงหรือเปล่า
อยู่ไหนวะ ในกล่องไม่มี เออเจอแล้วเจอแล้วเจออยู่ในกระเป๋า โอเคฮะเดี๋ยวถอยรถกันแป๊บหนึ่งฮะ ตอนนี้เขาหนีเราหมดละรถก็หนักกว่าชาวบ้านเขาเลยฮะ ตะขบบาร์นะครับผมที่นี่ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะครับ ข้างบนเขา เห็นพี่นัทบอกว่าจะพาขับไปบนเขานะ โอเค โอ้โหทาง น่ากลัวจังวะ โอ้โหสะพานอะไรครับเนี่ยคุณผู้ชม โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห คนน่ากลัว ตอนนี้ฮะก็อยู่กับท่อนอยไดโว ท่อนอยไดโวครับผม ท่อนอยไดโวครับโอ้ยโอ้ยโอ้โหอย่างดีอะครับเพื่อนๆครับท่อนอยไดโวครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหใส่ท่อนอยไดโวแล้วแรงมากเลยครับเพื่อนๆนี่ฮะโอ้เสียงเพราะมากครับ โอ้สุดยอดครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆนี่คือท่อนอยไดโวครับผมท่อไดโวฮะสนใจครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ไดโวเรซิ่งช็อปนะครับ เข้าไปที่แฟนเพจนะฮะไดโวเรซิ่งช็อปเลยครับผมนะฮะท่อนอยไดโวนะฮะโอ้โหโค้งสวยมากครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอด ท่อเสียงกันเพราะอะไรขนาดนี้เนี่ยใส่แล้วแบบเสียงนุ่มต้นดีปลายไหลโอ้โหสุดยอดต้นก็มาปลายก็ได้ แรงเกิน แรงเกินนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้คันหน้าครับ น้องเอฟฮะหมอบแล้วฮะน้องเอฟหมอบไปแล้วฮะน้องเอฟหมอบแล้วฮะตอนนี้ ตอนนี้มากัน3คันนะครับผมมีน้องเอฟนะครับมี X-Max นะครับคันหน้าสุดนู้น X-Max ช่างนัดนะฮะคันที่2นะครับ ER6N นะฮะของพี่เคแล้วก็คันที่3นะครับน้อง F นะครับกับ Z300 ของเขานะครับผมแล้วก็เรานะฮะกับเพชรเมจิกนะฮะสุดหล่อหน้าตาดี trk502x นะจ๊ะ อ่าฮะอ่าฮะ ทำไมท่อไดโวมันดีขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ดูสิดูสิ ท่อแบบสุดยอดอ่ะ ไม่รู้ว่าช่างนัดจะพาเราไปไหนครับวันนี้ เดี๋ยวน้องเอฟเทโค้งโชว์ฮะหนึ่งทีครับ นี่ฮะช่างนัดเทโค้งฮะพี่เคนเทโค้งฮะน้องเอฟเทโค้งฮะนี่ครับโอ้โค้งว้ายรถบัส ว้าวโอ้ยังรอครับหนาวเอฟหนาว ตอนนี้ฮะโอ้นี่หมวกผมนี่แบบฟาดจนหมวกอะ ฟาดขึ้นหมวกอะครับคือแบบโคตรหนาวอะครับเพื่อนๆตอนนี้อากาศประมาณ22องศานะครับผม เดี๋ยวอากาศก็จะหนาวขึ้นเรื่อยๆฮะ อ้าวทำไมเขาปิดอ่ะ อ้าวทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ ต้องเลี้ยวซ้ายเหรอ ถ้าตรงไปไปไหนอ่ะ เลี้ยวซ้ายนี่เหรอ อ้าวไปไม่ได้เหรอครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆฮะเรามาทางนี้ครับ นี่ฮะโอ้โหท่อไดโวครับสุดยอดเลยครับผม อันนี้ร้านอะไรเนี่ยชอช้าง ชอช้างเขื่อนเหรอโอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้โหนี่มันเขื่อนลำพระเพลิงหรือเปล่าครับเพื่อนๆครับ โอ้โหแบบสุดยอดเลยครับเพื่อนๆบรรยากาศดีเกินนะครับ โอ้โหผมนึกว่าผมขับอยู่บนดวงจันทร์นะครับเพื่อนๆดูถนนสิครับเพื่อนๆดูถนนตรงนี้สิครับผม โอ้ผมนึกว่าอยู่บนดวงจันทร์นะครับเนี่ย สุดเกินนะครับถนนนะครับ สุดเกินนะครับ ดูสิครับโอ้ยันแค่ยันแค่โอ้โห โอ้โหเกือบล้มอะครับเพื่อนๆ โอ้โหรถกระบะยังแทบคว่ำนะครับดูถนนสิครับเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเกิดจากฝนตกแรงนะจ๊ะแล้วน้ำมันก็ซัดนะฮะ หมอบแล้วครับตอนนี้หมอบแล้วฮะ <laughs> มีรถสวนมาครับเพื่อนๆครับผม โอ้โหดินครับเพื่อนๆครับ ดินเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ตอนที่ผมขับมานะผม top speed นะครับ แต่ผมลืมกดอัดอะครับเพื่อนๆ อันนี้กดอัดแล้วนะรอบนี้ชัวร์ รอบที่แล้วนี่แบบ top speed แข่งกับ X-Max อะครับแล้วก็ลืมกดอัด แต่ไม่เป็นไรฮะเราถ่ายใหม่แล้วนะครับคลิปนี้ ตอนนี้เราก็ไม่รู้นะฮะว่าเขาจะพาเราไปไหนนะครับ เฮ้ยอะเฮ้ยอะอาฟเตอร์จะยกล้อเฮ้ย เฮ้ยอาฟเตอร์ยกล้อ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปอาฟเตอร์ ยกคอยกล้อเข้าโค้งโชว์เลยอาฟเตอร์ จัดไปฮะเทโค้งครับแมวโอ้โหเทโค้งฮะเทไปฮะโค้งขวาฮะโค้งยาวๆฮะโอ้โหสวยงามครับผม อันนี้เราน่าจะกำลังขับลงเขานะดูจากทาง นี่ฮะเทโค้งฮะโค้งซ้ายฮะโค้งซ้ายไปจ้าโค้งซ้ายจ้า ถนนดีเกินนะครับเพื่อนๆ โอ้โหเสียงท่อครับสุดยอดครับนี่มันท่อไดโวฮะของพี่นอยฮะ ไดโวเลสซิ่งช็อปนะจ๊ะ โค้งขวาจ้าโค้งขวาโค้งขวา นี่ฮะใส่ท่อไดโวแล้วจะขี่ดีแบบพี่นอยเลยฮะเวลาขี่รถแล้วแบบจะเป็นที่หนึ่งฮะแข่งรถจะได้แชมป์นะครับผมข้อเขาดีอะครับเพื่อนๆนี่ครับโค้งซ้ายครับผมโค้งซ้ายฮะ เราจะไม่แซงเพื่อนในโค้งนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะหลุดนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าเขาจะพาเราไปไหนฮะ นี่ฮะน้องเอฟโก่งตูดโชว์แล้วนะครับผมจะเอามือไปเขี่ยตูดมันสักทีดีไหมล่ะเนี่ย นี่ฮะน้องเอฟสายหมอบครับน้องเอฟสายหมอบครับโอ้ยหมอบไปแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ยหนาว เดี๋ยวไปดู X Max ข้างหน้าหน่อยสิ ดู X Max ข้างหน้าหน่อยสิฮะ โอ้โหนี่มันเขื่อน อะไรครับเนี่ย เขาปิดไว้เหรอ เฮ้ยทางชันจะทางชัน อันนี้เขากั้นไว้นะครับผม ฝ่ายช่างกล อันนี้มันเขื่อนลำพระเพลิงนะครับเนี่ยหรือลำตะคองวะ ลำพระเพลิงหรือลำตะคองผมก็จำไม่ได้ น่าจะลำพระเพลิงนะ หรือเปล่า ใช่ปะ อันนี้ที่ไหนครับเนี่ย อ่านป้ายก่อนเขื่อนอะไร เขื่อนลำพระเพลิงนะครับผม กรมชลประทานนะครับขอความร่วมมือโควิด -19 นะครับเมื่อกี้ป้าย ก็คลิปนี้ก็ขี่รถเล่นบนเขื่อนชิวๆนะฮะคลิปนี้ น้ำสูงมากอะครับ โอ้โหตรงนี้อะไรครับเนี่ย X-Max เหรอครับเนี่ยเต็มเลยครับ โอ้โห X-Max เต็มเลยครับผม รีวิวสักทีดีไหมเนี่ย โคตรเย็นเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ อากาศนะครับ ตอนนี้นะครับผมอากาศนะครับผม อากาศตอนนี้ก็ 23 องศาชิวๆอะครับผม 22 องศาแล้ว ปักธงชัยนะครับ เดี๋ยวน้องเอฟนะครับ จะกระโดดลงน้ำให้ดูนะครับ น้องเอฟบอกว่าไม่หนาวนะครับผม นะฮะเดี๋ยวคอยดูฮะคลิปนี้ฮะน้องเอฟจะกระโดดลงน้ำให้ดูครับ ทำ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ใต้คลิปด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้น่ารีวิวนะ X-Max เนี่ย เยอะแยะเลยครับเนี่ย สวยเกิน